ณบัดนี้ถึงเวลาเพื่อดับรับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาพร้อมกับการปฏิบัติบูชาภาวนาการภาวนานี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิ การน,นั่งขับสมาเทสนี้นั่งได้ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กหลวงตาแก่ๆก็นั่งได้ <c oughs> <c oughs> เพื่อให้นั่งขับสมาเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา,าก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางพับมือข้างใต้ตั้งตัวตั้งตายให้เที่ยงตรงอย่าไปนั่งให้แอวกล่อมลงไปจนหลับบางคนจังกระทั่งว่าเอาหัวลงไปถึงพื้นก็มีอย่างนี้ใช่ไม่ได้ที่ท่านให้นั่งตัวตรง ือไงให้ความง่วงเหงาเหานอนเข้ามาทับผมได้เรียกว่าเป็นผู้ตื่นอยและเลิกได้โยว่าเราจะไม่หลับไม่นอนเป็นนั้นขาดเราจะตั้งใจภาวนาตั้งใจฟังธรรมแล้วปฏิบัติตามเพื่อจะได้ละถีนมิ พระความง่วงเหงาเหาหนอดน,นิวรณ์ทางห้าตามัทันพยาบาทถีนมิทพระอุทธัจะกุกุจจะวิธิกิภานิวรณ์ทางห้านี่แหละเราต้องไล่มันออกไปก่อนพ้านิวรณ์ทางห้านี่ยังครอบคุมกายวาจาจิตของคนเราอยู่เจตใจกย็ย่อม ภาวานาไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้เต็มที่อย่างว่าปล่อยให้ความง่วงเหงาเห้านอนเข้ามาทับถมประเดี๋ยวเดียวทานานหลั็หลับไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้ผลเต็มที่การภาวานาไม่ใช่นั่งหลับไม่ใช่นอนหลับไม่ใช่ยืนหลับไม่ใช่เดินหลับ ามหมายถึงมีสติระลึกได้อยู่เสมอภาวนานั้นเป็นผู้มีสติระลึกอยู่เสมอสตินี้สติปัฏฐานสี่สติสามโพธทองสติอินยัย สติปับหานสี่นั้นสติเก็บใจนี่แหละเป็นผู้ตั้งขึ้นมารล,ลึกตายที่มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบภายนอกภายในลาึกโดพิจะะนารณาโดให้ทองแท้แน่นอนว่ามันสวยสดงดงามอย่างใจหลงรู้เห็นไหม หรือว่าร่างกายนี่เป็นของโสโครกปฏิกูลก็ให้ะระดึกทิ่ารณาเรียกว่าตายยะกตาสติกรมะรธาระลึกทิ่ารณาตายอยา่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยกายนี่แหละมันเป็นต้นเหตุอันสำคัญ พระภิกษุสามมันเนนผ้าขาวนางสีลอสีอยู่ในป่าไม่พิจารณากายของตัวเองอันเต็นไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆนี่แหละจึงได้เกิดความกำหนัดยินดีพอใจในลูกหญิงลูกชายไม่ใช่ว่าลูกอันใดละอันเป็นวัตถุสิ่งใดที่ ชอบพอพอใจแล้วต mm hmm. อยินดีพอใจไปอย่างนั้นเรียกว่าตามมาลาภะกิเลสลาคะมันหลงกายไม่พิจารณากายไม่พิจารณาตัวของตัวเองทั้งทั้งที่กายนี้มีทวานทั้งเ้า เหลือว่ามีบาดแผลอยู่เป็นบาดเป็นแผลเป็นฟองทะลุอยู่เก้าเก้าบาแดแผลเจ็บไม่พิจารณากายไม่พิจารณาอายาตนะทางหลไม่พิจารณาภวานทางก้าจึงมาเข้าใจผิดคิดว่าตัวเราสวยเราเ่ามคนอื่นสวยงาม น่ารักให้พอใจอันนี้คือว่าไม่กำหนดพิจารณาแม้อย่างหยาบหยาบอย่างนี้ก็ไม่กำหนดพิจารณาปล่อยให้มันทับถมจิตใจของตนอยู่ถ้าหว่าในร่างกายตัวเราเนี่ลองให้คิดดูว่าถ้าเกิดมีบาดแผล เป็นบาดเป็นแผลทั่วไปในร่างกายสักเก้าแห่งและเจ้าเกา้เกาบาทแผลจะเป็นหน้าดูไหม <_ p ych le> เหมือนที้โทษกุดถังอะไรอะไรก็ไม่ดี <_ p ych le> นั่นคือว่าเราไม่กำนะะหนดพิจารณาบาดแผลทั้งก่อ ซึ่งไหลเข้าเทออกซึ่งของโศกคคปฏิกูลอยู่ตลอดเวลาชีวิตนี้จึงเป็นอยู่ได้ตั้งอยู่ได้ต้องกำนะะหนดพิจารณาสติสติปัฏฐานสี่ละลึกอยู่ในกายละลึกอยู่ในเวทนาละลึกอยู่ในจิตในรัม พระพุทธเจ้าพระอาริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลโน้นท่านล,ลึกจนกระทงว่าเป็นสติเป็นมหาสติเป็นมหาสติปัฏฐานสี่คำว่ามหาหมายถึงใหญ่ใหญ่หรือมาก ใหญ่โตมาโหลานคือว่าละเลิกจนเป็นมหาสติไม่มีอะไรที่จะให้ลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีกทีนี้เมื่อเราไม่ละเลิกกิจารณาในกายในเวทนาในจิตใ,ในธรรมก็เกิดมีแต่ความลุ่มหลง ไม่พิจารณากายไม่เห็นกายภายนอกภายในยไม่เห็นร่างกายอันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดเจิตมันก็มายินดีพอใจในโูกของตัวเองและโูกของบุคคลผู้อื่นทีนี้ถ้าเกิดไปเห็นคนตายเข้าถ้าบวชอยู่น,น,นานๆจะเห็นได้พบสะบบางคราวบางสมัย คนที่ตายฟ้าผ่าบ้างตายอย่างหนึ่งอย่างใดบ้างก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาให้ได้ขุดค้นขึ้นมามาทำบุญทำทานใหม่ก็มีตัวเขียวเหมือนกับอะไรนี่ไป้ากันไปดมพักบังสกุลอนิจจาวัตสังขาลา นันละมันสวยงามที่ไหนหญิงก็ไม่สวยนิชายก็ไม่สวยถ้าถึงขั้นนั้นล่ะดำไปหมดน้ำเลือน้ำเหลืองห,หลายย้อยลงในกองไฟกองก้อนมันสวยงามที่ไหนคิดดูให้ดีเนเธอไม่พิจารณาตายไม่พิจารณาเวทนา เมื่อความเจ็บปวดทุกขเวทนาเข้ามาถึงเข้าโวยวายอย่างวันหนาวมาถึงเข้าบนให้หนาวหนาวมันก็ไม่รู้จักตายล่ะต้องพิจารณาให้มันเข้าใจเวทนาสุข,ขเวทนาส่วนมากแล้วว่าเจ็บเรามันหลงอยู่ในความสก เวลาสุขสบายไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่หนาวอยู่เท่าไรเท่าไรก็ไม่ว่าไม่มีบนเพลาไหลเพราะมันสุขเวทนามันติดอยู่ในสุขเวทนาติดอยู่ในเฉยเฉยเวทนาทีนี้เมื่อมันเกิดทุกข์ขึ้นมาจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยไข้เจ็บ <c oughs> ในร่างกายมันเกิดขึ้น อย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั่วไปในร่างกายเอา,ล,เาล้วทีเนกกวนกวายเลยเราจะตายเห็นแล้วมะตายก็ยังไม่อยากตายแกชลาพอตายแล้วก็ยังไม่ตายต้องพิจารณาให้ดีเวทนาที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เจ็บมันไปติดสุขเวทนา พอโดนทุกขเวทนาเข้าตักไงทำไมหนาวมากทำไมหนาวน้อยว่ากันไปหนาวมันไม่มีมากมีน้อยเอาไปชั่งได้ไหมจับมาดูได้ไหมมันไม่มีตัวมีตนของศูนเปล่าทั้งนั้นอย่าไปยึดไปถือ ไทยหนาวธาตุดินเขาหนาวถ้าไม่มีตัวไม่มีธาตุดินไม่มีก้อนธาตุอันนี้มันจะหนาวได้หรือธาตุน้ำมันหนาวธาตุไฟธาตุลมมันหนาวต่างหากตาหูจมูกเลี้ยงกายใจมันหนาวต่างหาเกเจ็บอย่าไปกังวลวุ่นวายภาวนาอยู่ดีกว่าละกิเลสความอยากความปรารถนาต่างๆออกไปให้หมดสิด้น จนได้ปัญญาวิชาความรู้ในทางพุทธศาสนาจนได้ญาณอันวิเศษมองะรุปุปองไปหมดในโูกนามกายใจอันนี้จึงจะถอนถอนกิเลสราคะออกไปได้ถอนกิเลสโทสะโมหะออกไปได้ เดี๋ยวนี้มันถอนไม่ได้มันติดุกเวทนาติดทุกขเวทนาเจตสติให้มีในเวลาจิตเจ็บมันจะคิดดีคิดชั่วอะไรมันเป็นเรื่องของจิตสังถานจิตยินยานจิตวิเลศคิดอะไรมาก็พิจารณาเชียก่อนควรคิดหรือไม่ควรคิดควรทำหรือไม่ควรทำควรพูดหรือไม่ควรพูด ไม่เพ็งนั้นนะมันจะคิดดีคิดชั่วอย่างใดก็ต้องมีปัญญาพิจารณาสิคิดจะลกคิดจะไปคิดจะทำอะไรก็คิดให้มันรอบขอไม่ใช่ทำโดยการไม่รอบขอผลหันหันแล่นไปยตามเลือกคิดอยากลบลบขึ้นไปไม่อยู่บนศีรษะไม่ดู โดนศรีรษะแตกนั่นแหละท่านว่ามีสติไม่ใช่คำพูดไม่ใช่ความคิดอย่างเดียวเดี๋ยวว่ารอบครอบมีสติเราเลิกอยู่ทุกเวลา จะเคลื่อนไหวไปมาอย่างไรก็มีสติเตือนจิตเตือนใจเตือนตัวของเราเองประคับประคองกายวาจาจิตให้เป็นไปในธรรมนองครองธรรมเยี่อว่ามีสติเมื่อใช่ว่าเจริญว่ามีสติมีสติทำอะไรมีแต่กิดแต่ภาดมีแต่ลุ่มหลงมัวเมา ทำอะไรโคงคามไปหมดจับบาทก็ให้บาทลุดมือจับกระโถนก็ให้กระโถนลุดมือจับแก้วก็ให้แก้วแตกขวดแตกโมกอะไรแตกทั้งนั้นแหละมันขาดสติคือไม่ละเลิกอยู่ไม่เพราะว่านาพุทโธอยู่น่นห่ะมันจึงได้หลงได้ลืม อันยังไม่ได้กินยังไม่ได้บริโภคอาหารก็วุ่นวายด้วยความอยากอยากกินอย่างดีอย่างเด่นอย่างวิเศษกว่าจะกินกับประดับประดาทุกอย่างแล้วกินเข้าไปในท้องได้ดูไหมล่ะถ่ายออกมาได้ดูหรือเปล่าปากอาหารถายออกมาของเหม็นของหอมอยู่ที่ไหน ถ่ายอุจจาระถ่ายปัสสาวะออกมาทำไมไม่ดูไม่พิจะะารณาไปโลเลแค่อาหารการกินมันผ่านลิ้นนิดหน่อยเท่านั้นพิจารณาดูให้ดีจิตมันจะคิดลุ่มหลงมัวเมาไปกับสอนจิตของตัวเองตามรู้ตามเห็นมันไปแค่ไหนเพียงใด ในลกูกในเสียงในกลิ่นในรสในพอทภะธรรมามสิ่งที่มากระทบล่างกายจิตใจของเราพิจารณาให้มันได้ภาวนาทางนั้นธรรม,ามอารมอารมณ์ที่ผ่านผ่านตาผ่านหูผ่านจมูกผ่านลิ้นผ่านกาย ก็ไปเป็นธรรมอารมณ์อยู่ในจิตถ้าดีใจชอบใจตามอารมณ์ใดจิตมันก็ไปคล้องอยู่นั้นทาไม้ชอบอพอ,พอใจอันใดมันก็ไปคล้องอยู่นั่นถ้าเกิดไปรักไปชอบกับอารมณ์ใดก็ไปติดอยู่นั้นจนบวชอยู่ในศาสนาไม่ได้ึกไปหาอารมณ์นั่ย ทีนี้อารมณ์ใดที่เกลียดที่พังอย่างคนที่ไม่ชอบใจเห็นเข้ากอกรดอยากจะให้เขาตายไปถ้าตายไม่ทันก็ไปฆ่าเขาให้ตายก็นนี้แหละคือว่าไม่ภาวนาขาดสติสติไม่มีเมื่อสติไม่มีสมาธิมันก็จะมีได้อย่างไร เมื่อสมาธิไม่มีสติสมาธิไม่มีศีลสมาธิปัญญามันจะเกิดขึ้นได้หรือมันจะเอาอะไรเกิดเพราะมันไม่มีฐามที่ทำฐานที่ตั้ง,งนั้นให้ภาวนาโดให้ดีตั้งใจให้มัน่นคงทำอะไรให้ตั้งใจทำจริงๆ ศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติต้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติจริงๆไม่ใช่สุกเอาเผากินเล็กๆน้อยๆตั้งใจทำจริงๆเวลานี้อะไรมันกระทบมาขนหนาวหนาวมันมีปากมีคอหรือมันว่ามันเป็นหนาวจิใครเป็นคนว่าใจกิเลสของเราเองเป็นคนว่า หนาวเขาไม่มีปากมีเสียงเหมือนคนคนเราเนี่ยมันมีปากมีเสียงคาบสติเมื่อใดเวลาใดก็ใช้การไม่ได้การโพูดการเจรจากันก็ให้ระวังอย่าให้เป็นเสียงเหมือนจะเรียกว่ากิตาเจ็ดพูดกัน พระเราก็เหมือนกันเน้นเราผ่าเขานางกีจะ่ปไปเลือกว่าตัวดีถ้าปนเกว่าเราดีเมื่อใดเวลาใดเราไม่มีทองแก้มันดีแล้วก็ไม่ต้องแก้ไม่ได้ปราบใดกิเลสราคะยังมีอยู่ปราบใดกิเลสโทสะยังมีอยู่ปราบใดกิเลสโมหะยังมีอยู่ต้องแก้ไข บัดแปลงฟึกหัดบับแปลงตัวเองเวลากินอิมแล้วหรือว่าฉันอิ่มแล้วไปล่างบาทในเวลาล่างบาทนั่นแหละขาดสติสัมปะชัญญะพูดอะไรก็ไม่รู้โกโลโกโซหกหกขาดขาดเหมือนเจ็กขีเมา เหมือนเจ็กขี่เมาเหมือนไทยขี่เมาเหมือนแขกขี่เมาต้องระวังรักษามันแสดงออกอย่างไรเราต้องตามดูตัวเราเองกายวาจาจิตของเราเองที่ไหนมันไม่ดีไม่ชอบดัดแปลงตัวเองมันจึงได้มันพุทธท้อทางมดนั่นแหละ คำยอ่อทันว่าให้นึกภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธทุกอย่างโลดเตให้รู้ทุกอย่างคิดคิดอย่างไรมันดีคิดอย่างไรมันไม่ดีพูดอย่างไรไม่ดีพูดอย่างไรดีทำอย่างไรดีทำอะไรไม่ดีพุทโธทางไหน,น เมื่อความหนาวมาถึงเข้าความทุกข์อันใดมาถึงตัวเขา้ามันต้องมีเวลาจะต้องเจ็บให้ได้ป่วยเป็นทุกข์เป็นร้อนทั้งภายนอกและภายในแต่เมื่อลวงความแล้วทานว่าทุกอย่าไปบน่นไปว่ายนะั้นทุกข์ไม่ต้องบน่นอดทนเอาตั้งใจแก้ไขจิตใจไม่ให้ไปวุ่นวายกับเรื่องทุกข์ เกิดมีโลกมีนามมีกายมีจมิตยอย่างนี้แล้วมันต้องมีความทุกข์มีความแก่ความชราเมื่อแก่ชรามาแล้วก็มายึดมาถือว่าตัวเองแกช่ชรานั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนอะไรไม่ได้ยึดถือว่าตัวแกช่ชราแก่มันยังไม่ตายก็ภาวนาไปทิตมันตายเมื่อใดจึงหยุด ตั้งใจลงไปในหัวใจกินเข้าข่าหัวใจทุกวันทำไมใจมันจึงไม่มีสติสมาธิปัญญาเพราะว่าไม่ลุกขึ้นทรมานตัวเองอันภาวนามันไม่เฉพาะแต่วันนั่งหลับตาภาวนานั่งขัดสมาธิสมาทเนะทุกอิริยาบทหน ทุกลมหายใจเข้าออกภาวนาทางนั้นภาษาวกเจ้าทั้งหลายในครั้งพุทธกาลารองหนึ่งท่านพยันหมั่นเพียรในการเดินจงกรมท่านั่งมันก็หลับเดินมันก็หลับท่านก็ไม่นอนไม่ ไม่น่าเดินเดินอย่างเดียวเดินลูกเดียวเดินปัดกวาดทำทางดีๆเดินกลับไปกลับมาจนกระทั่งว่าเท่าแต่เพราะว่าเดินแรกก็เท่ามีรองเท้าก็ใส่รองเท้าแต่ว่านานเข้ารองเท้าน้วมันหนักสู้เดินตีนเปล่าไม่ได้ทีนี้เมื่อเดินตาีาเปล่าเข้า เท่าก็แตกมันเดินนานจนจะเอาให้ได้สำเร็จมากลเท่าแตกแล้วท่านทำยังละคานเอาหัวเข่าลงไปมือสองข้างลงไปคานเหมือนวัวควายสัตว์สี่ขาคานภาวนาพุทโธไปบ่ถอยไม่ต่อมันนิ่งถ้ามันนิ่งมันหลับขาดสติสัมปัญยะ องนั่นแล้วว่าพิเศษในทางเดินจงกรมไม่ใช่เดินจงกรมเล่นเล่นเหมือนเราทางจงกรมก็ไม่ลาวเดินจากนี่ไปถึงหัวแถวกลับมาก็มานอนแล้วจะได้อะไรตั้งใจขึ้นมาทำมันไลยดูภาษาวกองนั้น่ันเดินจนเข้าแตกเดินจนเข่าแตกมือแตกเดินไม่ได้ทันทํนอย่างไร ท่านยังไม่ถอยความเทียนยังไม่ถอยาาท่านฆ่าสมัยนี้ก็ไม่ได้หระเป็นอัตตะกิลมัดขานูโยกมันจะโยกไปไหนมันโยกอะ่ะท่านไม่ถอยนอนขวางทางจงกกมมันเก่งหออพุทธพอเก่งคำโมเก่งสังโคเก่งเย็นเอาจนสดวางกลับมาเก่งไอตอนนอน นอนขวางทางยิ่งเอาเนี่ยมันไม่เจ็บที่ไหนไม่มีแตกเท้าก็ไม่แตกมือก็ไม่แตกเท้าก็ไม่แตกเลือดก็ไม่ไหลรอความหนักของร่างกายมันเสมอกันยิ่งไปเพิเอานานเท่าไรกันนะท่านเอาจนได้สำเร็จเป็นพระอาราหันต์ตาทีนารในทางจงกรม ในอิริยาบถนอนขวางทางจงสงยมจรงเหรภาวนาพุทโธไปทุกอย่างนั่นแหละคำว่าพุทโธผลที่สดมันเหลือความเปียนท่านไปได้ไหมไม่ได้เราทุกองทุกคนที่นั่งฟังอยู่นี้เอาขนาดพระอริยเจ้าองค์นั้นมันสำเร็จทุกองเลยแัน,นนี้มันมาปล่อยให้ขี้เศร้าเหงาหนอน มันก็เลยไม่ได้คาว่าภาวนามันเดียว่าทุกอิริยาบถยืนก็ภาวนาเดินก็ภาวนาไปมาที่ไหนก็ภาวนาทางนั้นไม่ใแ่ว่าไปโยธรรมให้ธรรมภาวนาแทนไปโยลุกประมูลให้ลุกประมูลล่มให้ภาวนาแทนไปโยในป่าให้ป่าภาวนาแทนยังไม้มันไม่ได้ไม่ไหนจะตัวเองใจของเรานัเนี่ย เป็นผู้ทำเป็นผู้พิจาจรณญนะธรรมใใน,นสัตถ์ศาสนามันอยู่ที่ไหน,นอยู่ที่กายวาจาจิตของเราประกอบประทับถ้าไปเอาอยู่ในแบบในแผนในตำรามันก็เหมือนพระไตรที่ดกตู้พระไตรที่ดกอยู่ในตู้ไม่ดีหรือมันดีมันก็ดีแค่ตู้แค่นั้นเอง แต่ว่าคนเรามันจะดีได้มันต้องปฏิบัติภทวนะไม่ใช่ว่ามีตู้พระธรรมหนังสือแล้วก็กราบว่าอยู่ในั่นใจไม่ภาวนาพุโทโธภายใน,นเท่าเก่านี่เป็นเครื่องเตือนเราท่านทั้งหลายให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาต่อไป จึงจะเป็นไปเพื่อความรู้ความฉลาดความสาม,มารถในพุทธศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนาที่อืน่นศาสนาในกายวาจาจิตของเรามีหลักถึงห้าถึงแปดถึงจิตสองร้อยยี่สิบเจ็ดระครับประคองอยู่ในกายวาจาจิตของเราทุกทุกขน ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาละเวลาเดวางก็มีด้วยกาละเวลารัพพีติโยวิวัติสุพะโลโกวินัศสุมาเตสวัตตะวันตราโยสุขีติคาโยโกภาวะคิวาทนาทิริชนิตังรทธาปัจิโนจตารโอธรรมมาวัันติอายุวันโนตุลังตะลา